จบแล้วอ่ะจบแล้วโอเพิ่งถ่ายอ่ะ
ดูเสียงตบมือดูเสียงตบมือ
เพลงสากลเพลงนู้นเพลงอะไรก็ได้
แต่ต้ากี่เพลงเนี่ย
เพลงสากลเพลงนี้ เพลงสากล เอาไปแล้วใช่ไหม
กระดาษเหรอ
ตะเกียกตะกายโอ้โห
ดูใจกระดาษปะวะ
โอ้ธนพลเอ้ยธนทร
นี่แหละเพลงเด็ดเพลงเด็ด
หัวใจกระดาษหัวใจกระดาษ
หัวใจกระเด
เจอหัวใจกระดาษ
เบาๆก็ขาด เบาๆก็ปลิว
นี่นะครับตอนนี้สภาพ อยู่วัดยาง
แม่แล้ววันนั้นเขาไปงานมาเกิดปะ โอ้เงียบเลยอะ
เฮ้ยไม่
ไม่
ไปไม่ไป
ไป ไปปีแรก
เอาแต่ปีที่แล้วปีที่แล้ว
เนี่ย
เดี๋ยว
อ่า
จ้างไปร้องคืน500ไป
ไม่
เดี๋ยวเปิดร้านก่อนร้อยไปเลยนักร้อง
เอ็น
ก็เรียน
เครื่องเสียงมันดีด้วยแหละ
ไม่กำนันตายดิ เครื่องเสียงดีลองกำนันตายดิ
พอได้สองเพลง
ยอม
ร้องจบแล้วกลับบ้านแล้ว
แล้วก็มา
กินไปกินมาเสียดายตังค์อย่างเงี้ย จริงนะ กินไปมาเสียดายตังค์
เต้นนะเต้นนะ
ไม่โตเว้ย
เต้นนะเฟรมเต้นนะ
แต่เสียงมันไม่ใช่ออกอีสานนะ มันก็คลาสสิกไปอย่าง
เหมือนน้ำมะนาวอ่ะอันเนี้ย
<laughs> เฟรมเต้นนะ
เต้นนะครับเต้นนะครับ
คนทิ้งตังค์ดิ อ๋อยกเพียงไหมแล้วเนาะ
เปี้ยไหวเปี้ยไหว
ใจลงมาใจลงหัว
โอ้โหมันไกลไปไหมอะไกลไปไหมอะลองลงไปสิลง
เอ้ยเมาแล้วเมาแล้วเมาแล้ว
ไป
เมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเส้นยึด
โอ้ยน่า
นี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่า
กัน
พวกกัน
เฮ้ยมึงอย่าเก่ง
พวกกันด้วย
กันเอง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เอาต้องยืนด้วยไงนั่งแล้วเสียงไม่ออก
นายต้องไปดู
เฮ้ยมึงตากล้อง
มันร้องในหอประชุมอะเพลงนี้เลย ถามวันนั้นอะ
ออกกันลืมเลย
รึมอะ พอร้องปุ๊บพวกหาย
กระจายเลย ร้องติดลมด้วยอะ ติดลมเลยร้องยาวเลย
วันไหนวะ
วันที่เข้าหอประชุมอะปีที่แล้วอะ
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ถ้าเสียงขนาดร้องนะถ้าเสียงแบบแม่มันไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยแบบแม่นั่งฟังยาว
เบอร์มิ้งยังไม่ได้เนี่ย
จื้อจื้อ จื้อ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 
ไม่มีบอกว่าอินกับเพลง น้อง เปล่าบอกว่าทำตังตก
ก็เก็บไปดิ จะเก็บอีก
ใครทำตังโอน
บอกน้องน้องตก
ปลิวไปไม่มีพัก
นี่
โอ้แฟนกลับแฟนกลับ
หัวใจกระดา
หัวใจกระจก
เย้ นะ
โอ้โดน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 
เย้
สุดยอดเลยนาย
เมา เมาแล้วเมาแล้ว